สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาชมพระกันต่อครับ เย็นๆ <laughs> วันนี้เอาพิมพ์สี่เดือยมาฝากนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับสี่เดือย นี่นะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะเห็นเดือยไหมครับบนหัวไหล่นะ เดือยนะครับนั่นบนหัวไหล่ นี่ นี่ เห็นนะครับ นี่ นะ มีนะเดือยนี่นี่นี่ เห็น นี่ไม่ชัดเจนนะ สี่เดือย นี่ที่เดือยเห็นเดือยนะบนไหล่ แล้วก็ตรงนี้ก็มองไม่เห็นนะ นี่มีโสโครกบังมองไม่เห็น นี่นะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะ น่ารักเหมือนกันนะ นี่ สี่เดือยนะครับ ดูนะครับ ดูผดดูอะไรมี นี่ เห็นชัดเจนเลย ผด หู แขน แขนเป็นเหลี่ยมมองนี้เป็นเหลี่ยมมองนี้เป็นแขนกลม ดูที่มือนะครับมีเส้นสองเส้นวิ่งลงมานะ ส่วนมากจะเห็นนะครับ เส้นสองเส้นที่มือนะครับเห็นไหม ที่มือที่ห้อยเห็นเส้นสองเส้นไหมปลายมือ เห็นนะ เห็นผ่าน นี่ดูบัวดูฐานนะ อยู่ในกรอบก็ไม่เห็นอะไรมากนักข้าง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 ขอบไม่เคยเห็น แต่พระก็พอได้นะ เจเดฟอยู่ในพิมพ์เกตยาวนะครับ นี่ ดู อันนี้เป็นแบบว่าจุด ตุ่ม ใต้ฐาน เป็นแบบ ยาวๆตุ่มยาวเก็บ ตัวเลขเข็ม นี่ด้านหลังสี่เดือยนะครับเห็นเดือยไหมนี่ เห็นเดือยนะนั่นน่ะ เห็นเดือยนูน เฮ้ยไม่ใช่นูน เห็นเดือยนะ บุ๋มบุ๋มลงไป เนี่ยสี่เดือยมันกลับมาแบบนี้ กลับมาก็ไหลบัวแบบนี้ เนี่ย นี่น่าจะเป็นเนื้อแร่นะเนี่ย ดูนะ น่าจะเป็นเนื้อแร่นะ แร่มีหลายแร่นะ ไม่ใช่มีแร่เดียว นี่ อยากข้างประภามณฑลที่หัวไหล่ เห็นอยาก เนี่ยหัวไหล่บุ๋มนะเห็นไหม หัวไหล่มีรอยบุ๋ม นะเห็นไหม โอเคเนาะ นี่เป็นสี่เดือนนะครับ สี่เดือนเอาก็จบไป ผ่านไป หนึ่งองค์ นะครับ นี่สี่เดือย อันนี้เราจะมาดูเนื้อแร่กันนี่หว่า จะน้อยไป เราจะดูองค์เดียว อันนี้มาดูเนื้อแร่นะครับ องค์แรกเลย นี่ ไม่เคยงามมากแต่แร่ดูง่ายนะ เป็นพิมพ์ฝนทิพย์นะครับ นี่ เป็นพิมพ์ฝนทิพย์ นี่ฝนทิพย์ตุ่มๆดูจะชี้ให้ดู ดูแร่ไปก่อนเนื้อก็เขียวๆอมส้ม นี่นะ นี่ นะครับช้าๆไม่รีบ แบบนี้นะครับ ฐานเส้นขีดกลางฐานบัว ฝนทิพย์นะดูเลยฝน ดูยังไงฝนทิพย์ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วฝนทิพย์นี่ นี่นะจุดหนึ่งนี่ อยู่นี่ อีกจุดหนึ่งอยู่นี่ นี่ นี่นะนี่จุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่งเนี่ยนี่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  เดี๋ยวมาดูนะดูจุด ที่มาของฝนทิพย์ นี่นะครับจุดเห็นจุดไหมนั่น ข้างคอพระจุด คนทิพย์นี่จุดนึง นี่จุดเนี้ย นี่ เห็นนะครับนี่ เนื้อเขียวอมส้มนะ แล้วด้านหลัง ด้านหลังนะ นี่ ชัดเจนเนาะนี่ ด้านหลัง ยัน ร้อยขีดร้อยควร นี่รอยแตกเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพระที่ว่าแตกเองนะ เป็นร้าวเองละแตกร้าวเนี่ย แต่เป็นสีชมพูที่ ลาไปกับพื้นเนี่ย แต่อย่างนี้ไม่เป็นไรแล้วเพราะมันเป็นเนื้อแตกของเรื่องของพระไม่ต้องไป กังวลอะไรดูง่ายที่ แตก เนี่ยแตกก็ข้างนี้เห็นที่ไหนแตกแต่ข้างหลังข้างหน้าไม่แตก นี่นะครับ หน้าตาไม่เคยสวยนะก็ แต่ก็ติดพิมพ์ คนทิพย์มา ก็เลยซื้อผมว่าเจอซื้อ เอาผ่านไป ผ่านไปแล้วชมอีกองค์ นี่สี่องค์ นี่ เนื้อแร่สีเลือดหมูเห็นไหม นี่ ดูนะครับแร่สีเลือดหมู พระองค์เขียว อมส้ม เม็ดแร่เม็ดแตกมั่งไม่แตกมั่งโตมั่ง เล็กมั่งนะ เห็นไหม ดูง่ายเนื้อแร่นี่นี่นี่เนื้ออมเขียวสเปคผมเลยเนื้ออมเขียวเนี่ย ชอบ ไม่รู้เป็นไร แร่อมเขียวจนแบบนี้เลย ยิ่งสวยยิ่งชอบ <laughs> ใช่ไหม คุณไม่ชอบสวยเหรอฮะ คุณอะไรเนี่ยที่กำลังดูอยู่เนี่ย บอกหน่อยสิ ใครไม่ชอบของสวยมั่ง นี่ ให้ดูนะความชัดความชัดนี่ เราดูด้านหลัง นี่อมเขียวอมส้มไหม ดูง่ายตายนั่นเม็ดเล็กมั่งใหญ่มั่งเห็นไหม สีเลือดหมู ธรรมชาติเป็นแบบนี้เองไม่ได้เสริมแต่ง เสริมแต่งไม่ได้อย่างนี้หรอก เลือดหมูเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มั้งนะ แตกมั้งไม่แตกมั้ง เนี่ย มานี่นะครับอ้าวผ่านไป เดี๋ยวองค์ที่ อะไรแล้วเนี่ยที่สี่แล้ว นี่ก็อมเขียวอยู่แล้วนี่ เลือดหมูอีกแล้ว นะ เสียหมูอีกแหละ นี่ แร่ ดูง่ายง่ายเสียหมูแร่แตกบานบาน ลาบลาไปกับพื้นเนี่ย แต่กลมๆก็มีนะที่ไม่แตกเห็นไหม มันว่าจะแตกกลมๆมีแตกไม่แตก มีทั้งแตกก็ไม่แตก นี่ เยอะขนาดนี้นะ สีฟ้าประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับนี่ หูข้างซ้ายจะเล็กกว่าข้างขวานะ หูข้างซ้ายคม ด้านหลังไม่ได้ดูนะด้านหลังปิด ผ่านไปด้านหลังปิดนะครับนี่ ด้านหลังมันแบบ <laughs> เตรียมปิด ให้ดูเนื้อแร่มีหลายองค์เลยเนื้อแร่ นี่องค์อีกนี่ นี่ เหมือนกันเนี่ยแร่คล้ายๆกันเห็นไหม เนี่ย แห้งๆแตกบ้างไม่แตกบ้างด้วย เนื้อนี่เลยจำแม่นเนื้อเขียวอมส้มส้ม นี่ นี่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  ดูแร่สิ ดูแร่สิ แร่เดือดพุดๆเลย เดือดแล้วก็แตกเป๊ะลาบไปกับพื้น <laughs> อย่าเชื่อผมนะ นี่ประมาณนี้นะแร่ ฐาน รอยร้าวนิดนึงฮะมันธรรมชาติใช่ไหม ดูง่ายง่าย นี่นะ หน้าตาก็ประมาณนี้ นี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับเนื้อแร่ผมมีหลายองค์เยอะเลย หมดยังไม่รู้นะน่าจะมีอีกนะด้านหลังตัน แค่นี้นะครับนี่ วันนี้ดูแค่นี้5 องค์เลย <laughs> 5 องค์เลย มีอะไรนะพิมพ์สี่เดือนพิมพ์ ผลทิพย์ แล้วก็พิมพ์อะไรเก็บประตูเกตยาวอะไรเนี่ย นี่ หน้าตาก็แบบนี้นะครับประมาณนี้ โอเคไหมครับ ถ้าโอเคแล้วก็ <laughs> โอเคก็สวัสดีครับที่มาเข้ามาชมขอบคุณครับ